โอเค
นั่งเต็มก็ได้พี่
สลิมตัวใหม่เหรอ
หา หา
อืม
หาที่นั่งหาที่ดูเขาเดดีก็กำลังทำสลิม ไทย
ถ้าเป็นที่ขาก็จะเน้นตรงนี้เพราะว่ามันจะย้อยก็คือพยายามเก็บตรงนี้ให้ลูกค้าด้วย
เห็นภาพเลยแหละ
แล้วก็บิดเริ่มบิด นวดเน้นสลิมคือเน้นนวดบิดบิดแต่อย่าหยิกเพราะไม่งั้นลูกค้าจะเขียว แล้วก็ใช้อุ้งมือตรงนี้รีดไล่ไขมันลูกค้าขึ้นไปให้มันแตก
บิด อ๋อบิดแล้วก็รีดขึ้น
ใช่ต้องบิดบิดสลับรีดแล้วมันถึงจะแตกแล้ว
แล้วแล้วตบล่ะตบช่วงไหน
ไขมันลูกค้ามันจะไม่เป็นเส้นๆเดี๋ยวตก ถ้าบางคนอะบิดอย่างเดียวใช่ป่ะ
เออ
เนื้อมันจะเป็นชั้นๆไขมันจะแตกเป็นชั้นๆชั้นๆป้องๆเราต้องรีดรีดให้มันเนียนทั้งหมด
ต้อง
อืมอืมอืม
บิดสลับรีดบิดสลับรีดอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เน้น
บิดบิดแล้วก็มารีด
ใช่บิดสลับรีดบิดสลับรีดอยู่อย่างนี้ แล้วก็ เน้นที่เน้นมากๆคือตรงเนินนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อืม
ตรงเนี้ยคนมีอายุแล้วจะมีเนื้อออกมาเหมือนมีแมวเป็นต้นเหมือนพรีเซนเตอร์นะคะ
อืม
ฉันมีตั้งแต่ยังไม่มีอายุนั่นน่ะ
อืม
แล้วก็ รีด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 
อ่าเอาสองอย่างนี้ได้ใช่ไหม
สองมือ สลิมหลักๆจริงๆแล้วต้องนวดให้เร็วและร้อน อืม
แต่ว่าเหนื่อยก็ได้ช้า
ก็พักตัวนั่นเลย
เฮ้ยแต่พี่นวดเร็วตลอด
อ่ะ
เหนื่อยก็พัก
อืมเพราะว่าเรียนมาอย่างนั้น ตอนพักคือตอนที่ตก
คือพักเหนื่อยใช่ไหม
ใช่
กันอะไรวันนั้นอีนั่นพอเรา หยุดหายใจหน่อยแม่งวันมอวันมอกูเอาแม่งซะ
เนี่ยแล้วตรงเนินตูดตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เราเราต้องเน้นให้เขาด้วยนะ เพราะว่าพวกนี้มันจะเหมือนกับว่าต้องกูอยากตูดเด้งๆอ่ะแล้วก็ บิด บิดตามร่องของกางเกงในอ่ะให้มัน
อ๋อ นั่นไงได้ความรู้อีกเห็นไหม <laughs> ได้
เสียค่าครูมาเลย
ถ่ายคลิป
อืมก็บีดบีดบีดเห็นไหมบีด ถ้าบิดอย่างเดียวแล้วไม่รีดขึ้น
ซีรับปลากูบันตัง
มันจะเป็นชั้นๆแล้วเวลาการรีดรีดไล่ไขมันต้องรีดลงไปที่ต่อมน้ำเหลืองไม่ต้นขาก็ตรงนี้ เพราะไม่งั้นอ่ะน้ำน้ำ
ผม
ไขมันที่มันละลายมันจะไปอุดตันตามเส้นเลือดแล้วบางทีนานๆไปเขาจะเป็นเส้นเลือดขอดหรือไม่ก็คือจะกลายเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ผมยังไม่แห้งนอนทับงอเลย
แล้วก็วิธีการตบนะคะทำมืออย่างนี้
ไปเลยไปเลย
ตบ
เอาเธอมาเธอ เอาเก้าอี้ไป
ตบแล้วก็ดึงขึ้นนิดนึง
โอเค
ตบแล้วก็ดึงขึ้นนิดนึงตบสลับมืออย่างนี้ ตบแล้วก็ดึงขึ้น
คือนี้คือสาธิตนะคะคือตบแรงไม่ได้ตาแก่จะมาด่าหัวเอา
เอาเลย
ตบแล้วดึงขึ้นจะเป็นการยกกล้ามเนื้อขึ้นเหมือนเวลาเราไปออกกำลังกาย
อ๋อ
พอละ
แล้วก็ทำสองข้างเหมือนกัน
อ๋อเราตบอย่างนี้เลยเหรอคะตรงนี้เราตบอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่ามัน
ก็ก็แล้วแต่เพราะว่านุ้ยไม่ถนัด
มันเอาเข้าได้ไหมเออ
ตบตบดึงเหมือนกันหมด เนี่ยตบดึงขึ้น ตบแล้วก็ดึงยกขึ้นนิดนึง
อืม
จะเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันกระชับมากขึ้น แล้วก็ตบสลับรีดไป
เอาตบตบเรียบร้อยก็มารีดใหม่อีกที
เออก็รีบสิ
ใช่
ก็รีดๆตบๆไปก็ได้
ตบตบรีดรีดนี่อีก
บ่แต่พี่ต้องเฮ็ดให้มันเป็นจังหวะของมันตบหลายก็
ใช่แต่ปกติ เพราะว่าอย่างของนุชเนี่ยจะเป็น
บ่ดี
จังหวะของนุชจะใช้ขาเนี่ยอย่างหลังก็คือสิบห้าทีเหมือนกันก็คือจะเป็น
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าทำเสร็จนี่จังเอาน้ำใส่ที่หลังบ่ตอน
รีดบีดตบ นุชไม่รู้ไม่เคยใช้นุชผสมกันไปเลยทีเดียว
ไอ้นั่นน่ะเอียงก็ไอ้เบอร์หานะ
นั่นนั่นแหละนุชผสมน้ำร้อนไปเลยทีเดียวก็คือ ถ้าครีมแห้งครีมแห้งก็เติมครีมมันก็เติมน้ำหน่อยหนึ่งให้มันละลายไปเลยทีเดียว
อืม โอ้
เตยเขามาเติมของเธอก็เติมเขาให้เข้าใจไม่ใช่เอาครีมกับน้ำมาผสมกันล่ะ
ก็ทาครีมมันแล้วแต่เทคนิคอะนะว่าใครจะทำให้มันเป็นยังไง
ก็เข้าใจอยู่ไม่ใช่บางคนเขาเอาน้ำไปเทผสมในบุก
เออก็นั่นแหละ
บ้า
ครีมเยี่ยมกันไป
เออ
แต่แต่มันก็จะซื่อขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันไม่เชื่อมันโง่ขึ้นมาเป็นเหรอ
อ่าถามเทคนิคเนาะเทคนิค
อ่า
มียังมีบางคนเลยก็ครีมกระปุกนึงใช้ไม่หมดควักทิ้ง
อืมกระปุก กระปุกหนึ่งพี่ใส่หมดเลยนะเนี่ย
ฮะครึ่งกระปุก
ฮะ
ว่าพูดถึง <laughs> ได้ยินอย่างนี้เนาะพี่ก็จะใส่หมดเลยนะ
โอ้ย
ใส่เพิ่นรถสิได้ซื้อแทนลูกค้าล่ะ
ก็พยายามรีด พยายามรีดไขมันรีดไขมัน เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ทำ บอกก็เสร็จแล้วใช่ไหมก็ลูบขึ้น ลูบขึ้น
เออ มันเย็นมากเลยเนาะพูดถึง ไอ้ครีม
เย็นที่ไหนออกร้อน
ครีมไอ้นั่นนะมันหนาวเนาะ ใส่ใส่ครีมได้น่ะ
ตอนทาตอน ตอนตอนนวดอ่ะมันมันร้อนพอหยุดนวดมันก็จะเย็น
แล้ว
เออมันหนาว
แล้วถ้าจะให้เป็นตามหลักจริงๆอ่ะพอนวดหลังเสร็จนวดขาสองข้างเสร็จ
อืม
ก็วนกลับมาถ้าจะเคลียร์ครีมใช่ป่ะก็เอาน้ำอ่ะทาแล้วก็รีดไล่ไขมันลงทีนึงแล้วเราก็มาไล่ขาเคลียร์ครีมเหมือนทำความสะอาดลูกค้าทีนึง
ฉันทำเลยนะทำฉันเก็บเลยตั้งแต่ตอนรีด
ก็แล้วแต่กับคนที่จะพักเหนื่อยตรงนั้นไงก็แค่นั้นเสร็จขาเอามาข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกขาหนึ่งอ่ะ
สองข้าง โอ้ยค่อยจะเปรียบเลย
ไม่ไม่ ไม่
ขานี้ไม่